สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องเด็กแล้วเนาะ อาจจะเห็นเสื้อเปียกนิดนึงนะ วันนี้เราจะลงคลิปวันนี้เลย เพราะ อุ้ย แป๊บ เสียเวลา เนาะ วันนี้นะคะเราก็จะมานี่ แกะพัสดุ FC EP ที่ 16 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ อันนี้แบบเพิ่งมาเมื่อกี้เลยดูดิ โคตรหนักอะตื่นเต้นมากเลยค่ะทุกคน มาจาก คุณธนาพร หานคงนะคะ มาจากจังหวัดนนทบุรี นี่ ปึ๊บ แล้วก็ส่งมานี่เนาะ แป๊บนึงนะ คือแบบอันนี้มาแบบใหญ่มากเลยนะคะทุกคน ส่งแบบ EMS นะคะ ค่าส่ง 67 บาท โคตรแพงค่าส่งอะ โอเค เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามากรีดกันเลย อุ้ย โอเค คือเราเพิ่งไปเกี่ยวหน้าต่างมาเนาะมาเดี๋ยวเรามาตัดกันเลย เสียวโดนของมาก มาก ใช้คัตเตอร์ก็ต้องระวังกันด้วยนะคะ ไม่เร่งรีบ แกะกันเลย ขอดูไปเลยก็แล้วกัน อุ้ย อะไร โอ้โห โคตรเยอะอะเดี๋ยวเรามาดูโน้ตกันก่อนนะคะทุกคน มา อันนี้ก็ มีรับคำท้าสกุชชี่ด้วยนะ เขาเขียนตรงนี้ เป็นโน้ตด้านในอ่านด้วย Dear Review นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านกัน อุ้ยอันนี้น่ารักอะมันคือที่ใส่บัตรประชาชนใช่ไหม อุ้ยอันนี้น่ารัก อุ้ย ทำไมซุ่มซ่ามจังวันนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็น อ๋อ เดี๋ยวนะ เป็นครั้งแรกที่เราส่งของให้ Dear ขอให้ชอบนะ บางตัวสกุชชี่มันอาจจะมีตำหนิเพราะเราเล่นเองก็ขอให้รับได้นะ ขอให้ทำคลิปสนุกทุกวันเลยอย่าทิ้งช่องล่ะ รัก Dear รีวิวฝากช่องจ้า อันนี้ก็จะเป็นช่องเขานะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นไว้ให้เนาะ ก็จะเป็นแกะ ไม่รู้อ่านไม่ออก ปลอลายมืออาจไม่สวยเพราะรีบ <laughs> จะอ่านไม่ออกนะคะ ไม่เป็นไรอ่านเลย เดี๋ยวเราก็จะขึ้นชื่อช่องไว้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นคำท้าสกุชชี่เนาะ เดี๋ยวก็จะมารับ EP ที่เดี๋ยวก็จะมารับจากคลิปต่อไปเนาะ คือรับแน่นอน นี่อะไรอ่ะ โอ้อันนี้เป็นราคาที่เขาส่งมาให้นะคะ รวมมูลค่าสกุชชี่เนาะ แกะ200 นกฮูก160 ยูนิคอร์น30 ปังแผ่น70 พระจันทร์ยูนิคอร์น35 มาการอง40 คัพเค้ก35 อะไรแบบนี้นะคะ นี่ คือแบบ ดีงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูของที่เราได้กันดีกว่านะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นอันนี้ อ๋อ อันนี้เรามีแล้ว ที่ไหนวะ อุ้ย นี่ไง อันนี้เรามีแล้วเนาะ แต่คนละสีกันไม่เป็นไรนะคะ สองสี มีสองสี ชอบมาก ชอบทุกอันเลยนะคะ อันนี้เราก็มีแล้วเนาะ เป็นคัพเค้กนะคะ อยู่ไหนวะ อุ้ยทำไมกล้องมันเปียกๆนี่นะคะ อันนี้ของเรา อันนี้ของที่เขาส่งมาเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ เรารับได้ มีแล้วมีอีกได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นมาการอง ตอนนี้เรามีสี อะไรนะ สีส้มแล้ว ไหนอะ นี่ไง อ้าวไม่ใช่แป๊บหนึง อันนี้เนาะ เป็น มันก็ อันนี้ก็จะเล็กกว่า แต่อันนี้เนื้อนิ่มมากเลยเนาะ ชอบมาก ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เป็นพวงกุญแจน่ารักมากเลยเนาะ เป็นพวงกุญแจน้องเป็ดนะคะ <coughs> แล้วก็จะเป็นอันนี้คือ น่าจะเป็น อะไรสักอย่างเนาะ นี่หรือไม่ก็เป็นพวงกุญแจ อันนี้ก็เป็นพวงกุญแจนะคะ เขียนเลข5มาด้วย นี่น่ารัก อันนี้เป็นที่ปิดเหรอ นี่นะคะ เป็นที่ปิดเนาะ เหมือนจะมีโน้ตมาด้วยอะ ใช่โน้ตหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวเรามาแกะกันดู เนี่ยมันมีกระดาษด้านใน นี่ไง อ้าว มีนี่หว่า ที่ติดผนังห้องน้ำนะ ภาชนะ หอยเช่น เสื้อผ้า ไม้แขวนเสื้อ ใบมีดโกนหนวด นี่ วู้ อันนี้คือแบบดีมากเลย เป็นนกฮูกนะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ คงไม่ใช่โน้ตใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่หรอก ไม่แม็ก งง โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูสกุชชี่กัน คือมีตำหนิรับได้นะคะ หอมมาก หอมสตรอเบอรี่อ่อนๆนะ ใช่ไหม โคตรใหญ่อะยังไม่มี มันใช่ของแท้หรือเปล่าเดี๋ยวก็ไม่แน่ใจนะคะ ไม่น่าใช่เนาะไม่เป็นไร นี่ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลยเป็นปังแผ่นอันนี้เนาะ อุ้ยอันนี้นิ่มมากเลยอะแต่มันก็ไม่ค่อย slow เนาะแต่มันเป็นหน้ามันน่ารักมากเลยนะคะทุกคนเหมือนจริงมาก texture ความไหม้ของมัน วิแล้วก็จะเป็นแกะ เป็นของ ใช่ของแท้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ ภาษาอังกฤษเต็มเลย นี่ วิอันนี้น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็หนักมาก ไม่ใช่ของแท้มั้ง นี่วิอันนี้น่ารักอะ่ะ นี่อู้สโลว์มาก แพ็กเกจก็มีความบ้องแบว ต่อไปนะคะก็จะเป็น อุ้ย อุ้ยอันนี้อะไรอะ อ๋อ เป็นแพ็กเกจซีลด้วยเนี่ย เป็นของญี่ปุ่น น่าจะเป็นฟองน้ำให้น่าจะเป็นให้เรา paint เองมากกว่าไหม เป็นสกุชชี่หรือเปล่าไม่รู้อะ อุ้ยมันมีอยู่สองอันนะคะทุกคน อุ้ยอันนี้แกะแล้ว อันนี้แกะแล้ว อันนี้แกะแล้ว อันนี้แกะแล้วลองแกะออกมาดู นี่เขาแกะออกมาแล้วนะ เขาน่าจะลองแกะออกมาเล่นบ้าง นี่ แกะ อุ้ย อุ้ย เปียก มันคือน่าจะเป็นให้ทำสกุชชี่มากกว่าเนาะ น่าจะเป็นปังแผ่น หรือไม่ก็จะเป็นที่แต่งหน้า เอ้ยไม่รู้อะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น โมเดลหรือเปล่า นี่นะคะจะเป็นโมเดลหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ แล้วก็จะเป็นอันนี้เป็นม้า ถ้ามีเสียงลมก็ต้องขออภัยนะคะ คือลมมันแรงมาก เป็นน้องม้า อุ้ยน่ารักอะ่ะ แล้วก็เป็นฟักทอง หรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่ แล้วก็จะเป็นขวดนมนะคะ อุ๊ยอันนี้น่ารักจัง จิ๋วมากคือเราเคยมีแล้วแหละแต่เราขายทิ้งไปแล้วเนาะ ไม่ได้ขายหรอกให้น้องไปน้องมาขอ แต่เรายังไม่เคยมีสีม่วง เอ้ย ทำไมต้องเหน่อด้วยวะ แต่เราไม่เคยมีสีม่วงนะคะทุกคนเราเคยมีแต่สีฟ้า นี่ เนื้อไม่สโลนิ่มๆชอบมากเลย และชิ้นสุดท้ายอันนี้มีความน่ารักมาก เหมือนของแท้เลยอะ เป็นแพนด้า อุ้ยเนื้อเหมือนของแท้เลยอะ ต้องแกะมาทดลอง อุ้ยหอม อุ้ยดูดิ น่ารักเนาะ อุ้ย เหมือนของแท้เลยทุกคน แต่ไม่รู้ว่ามีลายเส้นหรือเปล่า อุ้ยเนื้อมันของแท้เลย เนื้อของแท้มันก็จะประมาณนี้แหละเนาะ เนื้อคล้ายๆกับของอารีดีเลย เนื้อแน่นๆเหมือนกันเด๊ะเลย นี่ความน่ารักของเจ้าแพนด้า หมดแล้วนะคะ ก็เป็นสกูชี่ที่เราได้มาทั้งหมดคือแบบเยอะมากเลยนะคะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องของเขาเป็นพี่หรือเขาเป็นน้อง หรือเขาเป็นเพื่อน บอลบอล บอล <laughs> ไม่รู้อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก วิดีโอก็จะขึ้นมาให้ก็แล้วกันเนาะ
ฟังบอกเขาด้วยนะว่าอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
อ้าว ก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกจริงๆอะ อ่านได้เป็นบางคำนะคะทุกคน ก็ถ้าใครอยากส่งของให้ Dear นะคะ Dear ก็จะขึ้นที่อยู่ไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ ก็ ส่งกันไปได้เยอะๆนะคะ วันนี้ดีใจมาก ของเยอะมากเลยนะคะ ก็
โอ้อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
<laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์นะ ไปแล้ว บ๊ายบาย